สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide ที่จะมาพบกันทุกๆ สัปดาห์แบบนี้ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะนิวยังคงพาคุณผู้ชมนั้น เข้าสู่บรรยากาศของงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 96 ที่จะมีขึ้นในเช้าวันจันทร์ที่ 11 มีนาคม เริ่มเวลาประมาณ 6 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทย ทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าทาง True Visions เองก็ทำการถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันเช่นเคยเหมือนทุกปีเลยค่ะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นิวก็พาคุณผู้ชมเนี่ยไป checklist ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่เข้าชิงทั้งหมด 10 เรื่องกันไปแล้วสำหรับสัปดาห์นี้มาดูในส่วนของสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม แล้วก็นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าปีนี้คับคั่งไปด้วยแสดงมากฝีมือ ทั้งนักแสดงหน้าใหม่ที่น่าจับตามอง รวมไปถึงนักแสดงรุ่นเก่ามากฝีมือ ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงกันอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าบรรดากองเชียร์เนี่ยโอ้โหกุมขมับนะคะ ต้องเชียร์กันอย่างหนักหน่วงเลย แล้วก็ลุ้นกันหนักหน่อยค่ะว่า นักแสดงที่ตัวเองรักเนี่ยจะสามารถคว้ารางวัลอันทรงเกียรตินี้ไปครองได้หรือเปล่า ส่วนจะมีนักแสดงท่านไหนที่ได้เข้าชิงจากภาพยนตร์เรื่องอะไรกันบ้าง ไปลุ้นกันค่ะ เรียกว่าลุ้นมาก ๆ เลยนะคะสำหรับในปีนี้ เพราะฉะนั้นต้องติดตามแล้วก็ลุ้นกันแบบสด ๆ ได้ทาง True Visions นะคะ แต่เรื่องที่เราไม่ต้องลุ้นอีกต่อไป แล้วก็ได้ชมกันทุกสัปดาห์แบบนี้ ก็คือภาพยนตร์ รายการสารคดีที่มีมาให้เลือกชมกันเช่นเคยค่ะ ส่วนจะมีอะไรให้เลือกชมกันบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ เรามาชมภาพยนตร์คุณภาพที่ได้เหล่าทีมนักแสดงดารา และก็ทีมผู้สร้างระดับออสการ์มาโชว์ศักยภาพ top form จนสามารถทำรายได้ไปได้กว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยได้สุดยอดผู้กำกับริดลีย์ สกอตและก็นักแสดงสุดยอดฝีมือนะคะ ที่ต้องขึ้นชื่อว่าระดับออสการ์ 2 คนด้วยกันค่ะ ทั้งเดนเซลวอชิงตันนะคะรวมไปถึงรัสเซลโครว์มาเชือดเฉือนบทบาทในเรื่องราวที่เข้มข้นแล้วก็สุดมัน สร้างจากเรื่องจริงของแฟรงค์ลูคัสค่ะ ซึ่งก็เป็นเจ้าพ่อค้ายาผิวสีกับนายตำรวจฝีมือดี บนเส้นทางของโลกคู่ขนานระหว่างความดีและความเลวค่ะ ใน American Gangster
Is the most dangerous man walking the streets of our city.
โคตร คนตัดคมมาเฟีย วันศุกร์ที่ 1 มีนาคมเวลา
This is my home,
2 ทุ่มตรงทาง True Film 1 ช่อง 115 และ
my country.
222 ค่ะ เรามาชมภาพยนตร์ที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปร่วมสัมผัสภัยพิบัติทางทะเล เมื่อเรือสำราญสุดหรูที่มีชื่อว่าโพไซดอนนั้นล่มกลางมหาสมุทรทำให้ผู้คนบนเรือที่กำลังเฉลิมฉลองความสุขในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ต้องมาหนีตายจากคลื่นยักษ์ที่ไม่มีใครคาดคิดในโพไซดอน มหาวิบัติเรือยักษ์วันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมเวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Movie Hits ช่อง 135 และ 224 ค่ะ เรามาชมภาพยนตร์เกาหลีแนวโรแมนติกระทึกขวัญสุดเข้มข้น เรื่องราวความสัมพันธ์อันซ่อนเร้นระหว่างตำรวจกับภรรยาเจ้าพ่อมาเฟีย ที่นำไปสู่บททดสอบศีลธรรมของฝ่ายหญิง ในเรื่องของความจงรักภักดีต่อสามีที่เป็นผู้ร้าย และฝ่ายชายกับจรรยาบรรณอาชีพตำรวจ ผ่านผลงานการแสดงของพระเอกมาดเท่อย่างคิมนำกิลค่ะและก็นางเอกมากฝีมือจอห์นโดยอนค่ะใน The Shameless ไร้ยางอาย วันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม เวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ เรามาดูวิธีการเอาชีวิตรอดของสัตว์ป่าจากทั่วโลกที่ถูกจับด้วยฝีมือของมนุษย์ค่ะทำให้พวกมันนั้นต้องพรากจากถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติ หรือว่าถูกทารุณกรรมจนได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ต้องทนทุกข์ทรมานมาตลอดชีวิต และนี่ก็คือสารคดีที่จะพาคุณผู้ชมนั้นเข้าไปสู่โปรแกรมการฟื้นฟู การช่วยเหลือสัตว์ป่า ซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ในการทำให้พวกมันนั้นกลับคืนสู่ธรรมชาติ และสามารถมีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งค่ะ Survival Back in the Wild รอดกลับป่า
อยู่กับตาม ธรรมชาติอีกแล้ว
วันศุกร์ที่ 1 มีนาคม เวลา 3ทุ่มตรงทาง
สัตว์ป่าถูกจับเพราะความโลภของ
True Explore Wild ช่อง
มนุษย์
39 และ
จะมีเรืออาร์
559 ค่ะ คุณผู้ชมคิดว่าในอวกาศเรานั้นสามารถทำการเกษตรได้หรือเปล่าคะ แน่นอนว่าผู้ที่จะพาเราไปหาคำตอบได้ก็คือเหล่าบรรดานักบินอวกาศค่ะ ซึ่งพวกเขานั้นได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ยานอวกาศ จนได้ทำการทดลองปลูกพืชผักที่สามารถจะนำมารับประทานได้จริง แล้วนักบินอวกาศเหล่านี้เขาปลูกอะไรได้บ้าง และที่สำคัญพวกเขาทำอย่างไร เมื่อต้องอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักในอวกาศ ต้องไปติดตามกันค่ะ Space Farmers การเกษตรนอกโลก ทุกวันอังคารเวลา 3 ทุ่มตรง เริ่ม 27 กุมภาพันธ์ ทาง True Explore Science ช่อง 561 ค่ะ คุณผู้ชมเคยลองคิดเล่นๆไหมคะว่าโลกของเรามีดาวเทียมทั้งหมดกี่ดวง แล้วแต่ละดวงที่ส่งออกไปในอวกาศนั้น ได้ทำการศึกษาหาข้อมูลเชิงลึกที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง จนสร้างความน่าอัศจรรย์ เกี่ยวกับโลกของเรา สารคดีชุดนี้จะมาเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ผ่านภาพถ่ายจากดาวเทียมค่ะ
เมืองแห่ง หนึ่ง
A Year from Space
ที่มีชื่อว่าลูเซล
เรื่องเล่าจากอวกาศวันศุกร์ที่ 1 มีนาคมเวลา
รองรับคนได้ 450,000 คน
3 ทุ่มตรง
ถูกสร้างขึ้นจาก
ทาง True Explore Science ช่อง 561 ค่ะ
ศูนย์ ทุกวัน
เรามาชมความสามารถของมนุษย์ในการฟื้นฟูสวนให้กลับมามีพื้นที่สีเขียวได้อีกครั้ง ไปสำรวจการเปลี่ยนแปลงและพลังในการฟื้นฟูชีวิตที่ได้จากการทำสวน จากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ จนค้นพบเบื้องหลังความอัศจรรย์แห่งธรรมชาติ ที่ไม่ใช่มีแค่ในยาเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสมองผ่านธรรมชาติ จากผู้คนที่อาศัยในพื้นที่สีเขียว เยียวยาร่างกายและจิตใจค่ะ Healing Gardens สวน
On today's journey, we explore how nutrition from the natural environment may hold the key to a disease-free life.
พลังแห่งการเยียวยา ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 3 ทุ่มตรง เริ่ม 3 มีนาคม ทาง True Explore สายช่อง 561 ค่ะ เราไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจในยุคที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ ผ่านสารคดีที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชม ด้วยภาพแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกที่หลายคนนั้นก็ไม่เคยทราบนะคะ ทั้งเรื่องราวการใช้ชีวิตและการทำงานไปจนถึงเทรนด์ด้านสุขภาพและไลฟ์สไตล์ดิจิทัลค่ะ ซึ่งสิ่งประดิษฐ์อันชาญฉลาดเหล่านี้มันคือนวัตกรรมของคนยุคใหม่ที่น่าสนใจ และก็ยังเป็นความหวังที่จะทำให้โลกอนาคตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในแบบวิถีชีวิตที่ยั่งยืนได้จริงหรือเปล่า เราต้องไปติดตามกันค่ะใน Skull Innovations
เราเล็งเห็นในอนาคตบางคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณตัวเมืองฉัน
สิ่งที่กำลังจะเป็นทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มครึ่ง
ฟ้าต้นแบบที่ชาญฉลาดที่สุด
เริ่ม 3 มีนาคมทาง
จัม
True Explore สายช่อง 561 ค่ะ
คือจักรยานไฟฟ้าต้นแบบจากอูเบอร์
ถ้าไม่อยากตกเทรนด์ต้องไม่พลาดนวัตกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกอนาคตนี้กันให้ได้นะคะ และสำหรับสมาชิก True Visions เองที่อยากจะชมย้อนหลัง รวมไปถึงสารคดีอื่น ๆ ที่น่าสนใจ ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ก็คือ True Visions Now บริการสตรีมมิ่งช่องดังระดับโลก ที่สามารถรับชมได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องติดตั้งจานหรือว่ากล่อง แล้วก็พร้อมรับชมได้ทันที สมัครและดู True Visions Now ได้แล้ววันนี้ผ่านแอป True ID เว็บไซต์และกล่อง True ID เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะสำหรับแพ็กเกจที่ www.truevisions.co.th หรือว่าสอบถามได้ที่ True Call Center 027008000 ค่ะ และก็อย่าลืมนะคะ ใครยังไม่ติดตามเพจ Facebook ของ The Guide รีบเข้าไปกดไลค์หรือกดติดตามกันได้นะคะ ใน Facebook The Guide TV จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆ ที่มีมาฝากกันเรื่อยๆด้วยค่ะ ส่วนวันนี้นิวและทีมงานต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ